อาสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนขอต้อนรักขอซื้อเมืองหลวงของบางหรือเมืองเมืองโมรดักโลกของเรา,าเนาะทั้งหลังนี้เป็นตลาดมื้อหรือวันในมาร์เก็ตที่ฮักกําลังจะไป็นรอเนาะเอาไปเบิรงนนมกันเลยวันในมาร์เก็ตมีอย่างแน่เอามุกถามคือว่าราคาเท่าไหร่นี่ข้าวนมโอ้ดได้ มากยังไ่ได้คนรีอข้าแม่มาซอยไหนออะไรวเอาบดู้ป่าเอ้บโมเมนต์เป่าเอ้ยขนมคกขนมคเอาคือบมีคโอ้นี่ค อันนี้เขาห้องพายังก่อพายอมข่ามเอามาเดี๋ยนี่เบอเอ็มเออเบอเอลมีบ่เอลมีบ่เอลบ่เดือขอขออันนี้นะขอแบบนี้นะขอแบบนี้เบอเอลมีบ่เออโอเคเอาตัวนั่นแหลตันีเท่าไหร่กับอันนี้เจ็ดสิบห้าคันเบอรอ็มนึ่งหกสิบห้าเอ้าคี่เราว่าหกกับอัน ห้าสิบก็มาได้อโอห้าสิดูสิเอาเือนหนึ่งสินงเดียวนี่เลยไอดีห้าสงดูฮั่นนงนี้คุณจเอาว่าห้าสินี่งเดียวนี่มันเท่าไหร่ห้าส si ิบวุลตรถตื่นกรไดดีนั่นวะชอปปิ้งชอปปิ้งชอปปิ้งตัวสิ้นตำหนิฮั่นขนนันกันไรให้เส้นห อันนี้นะอันนี้กระเจ้าไสนน่ะเป็นทรงสีส่วนน้องไสแล้วคุณอีลามอีกยขเปลี่ยนไปยังหนุ่มเลยนะฮะอยางหนุ่มเจ้าอันนี้เป็นตึกเก่าตึกสมัยคลอนเนลสมัยฝรั่งเศสนะเป็นตึกที่ว่าเพิ่นได้อนุรักษ์ไว้เนาะสมัยฝรั่งปกครองก่อนปี1970งัน คือตึกทั้งหมดนี้ได้กลายเป็นมรดกโลกแล้วก็ได้กลายเป็นมรดกแล้วเนาะทึงได้รับของจากยูเนสโกตั้งแต่ปี1นึ่งพันเยบ่หรือว่าปี2องพี่ข้าพเจ้าบนันใจขอโทษอะไรบริเวณบริเวณแถวนี้จะเป็นจุดใจกลางเส้นใจกลางเป็นถนนใหญ่ที่สุดในนะครหลวงพระบางเนาะทางซ้ายมือท่านจะเห็นเป็นคือวัดเนาะจะเป็นแต่ว่านี่เป็นหอพระบางซึ่งว่าปัจจุบันนี้พระบางได้ ปฏิสถานอยู่นี่เนาะแต่ว่าอันนี้เป็นพระสวังเกา่าแต่ว่าพอดีมาพอดีปิดก่อนเนาะมาหอดประมาณหกโมงพอดีปิดก่อนเจ้าก็เลยไ่ได้เข้าไปชมในบังก็คือหอพิพิธภัณฑ์เจ้าอันนี้กลายเป็นหอพิพิธภัณฑ์กลายเป็นมรดกแห่งชาติหรือว่ามรดกของ,ลงหลวงพระบางเนาะอันนี้อยู่ทางนอกมุมทางนอกเห็นหอ เป็นหอพระแก้วปัจจุบันนี้หอไอโบเมนหอพระบางใช่เนาะหอพระบางสิ่งว่าพระบางเพื่อนได้เอาปฏิสถานอยู่นี่เนาะถ้าหากว่าตนกลางเว้นพ่อแม่พี่น้องผู้ใดได้มาลงพระบางก็อย่าลืมอย่าพลาดมาแวะสมพระบางอยู่นี่เนาะซึ่งเป็นหอพระบางที่ว่าสวยงามซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเมืองหลวงพระบางหรือว่านครหลวงพระบางในปัจจุบันนี้ ซึ่งเป็นพระครูบ้านคูเมืองเราจะปฏิสถานอยู่นี่เพิ่นจะเปิดเข้าสมตั้งแต่8ปดโมงเช้าจนหอดห้าโมงแรงนี่แหละอันนี้ถนนก็จะว่างเลยถนนตอนแรงก็จะเงียบสงบเพราะมื้อนี่เป็นมื้อวันอังคารแขกแขกว่าหลายได้อาจจะเป็นเนื่องจากว่าเป็นยัมบุทันเปิดเท่นานะจ๊อ ตอนนี้โอ้ยอย่างนี้มันโมเห็นตอนนี้เฮายังมาฮอดอ่าตีนผู้สีแล้วกะว่าสีขึ้นอยู่เนาะแต่ว่ามื้อน,นี้มันค่ำโกนเอาไว้เป็นมื้ออื่นเนาะเดี๋ยวเฮาสิพาไปตะลุยเบิ่งกพอมาครับยังบ่เคยขึ้นเทื่อพอแล้วเจ้าสมบรรยากาศฟังอ่าตามถานนหลวงหัวบางเนาะเป็นถนนใจกางลางนครหลวงหัวบางตอนแรงๆกะบ,บรรยากาศจะประมาณนี้เนาะ ถนนก็นอังสาดดีคือทั้งสองฝากทางก็จะมีบาร์มีห้านกาเฟมีไนท์คลับแล้วก็มีห้านกินดื่มสบายๆนั่งซิวๆแบบสบายๆแต่ว่าเมื่อนี้เนื่องจากว่าบเป็นวันธรรมดาโแมนวันหยุดก็เห็นบรรยากาศเงียบเหงาแต่ว่าก็เห็นให้เราเดินเะเดินได้อย่างสบายบเมืองงนาะยพอรถก็หบลบายเดินสบายเลยอากาศก็ดีฝนก็บรตก ปกติเส้นนี้จะเป็นตลาดตนแรงหรือว่าตลาดมืดของหลวงพะบางแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นปิดโควิดก็เลยตลาดมืดว่ได้เปิดแต่ว่ามีห้านแถวแคมทางก็เปิดปกติอันนี้เราจะเห็นห้านขายของเทลลึกหรือว่าโซวเวเนียต่างๆเนาะจะมีบริเวณแถวนี้ม,มีมีหลายจะมีทั้งเครื่องเงินเครื่องคำถ้าผู้ใดต้องการอยากซื้อ,อยากอยากของฝากก็ แถวๆนี่แหละถนนใจกลางนคะรหลวงาบางหรือว่าถนนสีสว่างวงจะมีแฮนด์เมดหรือว่าทางโฮมเมดหรือว่าอะไรก็มีหลายๆแนวเนาะถ้าผู้ใดสนใจมาลองห้อบางก็จะริมถนดนเซนนี้นจ๊ะมันหอมบุกมนี้อยากได้กับแม่ไม้มา,มาอบไม่ชอบอยากได้นังไ้่ชอบ There's not much to do. baot well, know เ <im itation> จ้าได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ดเด้อเป็นกำลังใจให้แค่ข้าพระเจ้าดเด้อทรงนานา,นานสาระก็ขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมมาชมทิ์หลวงพระบางขอขอบใจ